ผูกงัวแล้วบ่
เออกำลังมา
มามามา
ผูกงัวหากะแล้ว โอ้ย หาถ้วยหาชามอยู่ เอ้ย เอาถ้วยชามถ้วยบ่วง ถ้วยบ่วงถ้วยจอง โบราณเอิ้นว่า
มาเด้อเสียงอู้
มาเด้อลูกหลานเอ้ย มากินนำกันเด้อ น้องมาแต่บ้าน ได้ขนมเส้นมาซั่วสู่กิน
ผัก คำใหญ่ๆ ผักใส่
เอา แดง ให้หมู่กินนำ โอ้ย จะมันเป็นตาแซ่บได้บาดนี้
บ่เผ็ดดอก มันอัน ผู้เฒ่ากินเผ็ดบ่ได้ มันสิขี้มูกไหล มันสิ
<laughs> มันสิบ่อร่อยติ
กินโลดอันผัก ผักกินเลย กิน ผู้เฒ่าโบราณก็ใส่น้ำต้มปลาแดก พริกใส่หน่อยๆ มันสิน้ำตาออก
แซ่บหลายเด้อ อันพอดีจ้ะ มันเผ็ด ได้หยังไร อันใส่เฮ็ดน้ำมัน
ฝีมือ
ซั่ว บ่แม่นน้ำข้าวปุ้น เขาเอิ้นซั่วข้าวปุ้น
ซั่ว
ซั่วข้าวปุ้นน่ะ
นี่ล่ะสูตรใหม่ของน้อง
โอ้
แซ่บบ่
เคยกินจักเทื่อ
นี่ล่ะกินจ้าเฒ่าแล้ว บ่ทันกินจ้ะ
มีตั้งแต่เขาเฮ็ดปลากระป๋อง เฮ็ดป่นกบ ป่นกะปูเนาะ สมัยโบราณ
น้ำปลาแดกเด้อ
อันนี้
แบบนึง แบบนึง อันนี้ซั่ว มา
แซ่บ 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 อย่าพาเอื้อยกินไว้เลยนะ เอื้อยสิแค้นเด้อ
ค่อยกินเฒ่าแล้ว แค้น
มันสิติดคอเอื้อยเด้ เอื้อย
ได้เลขตัวใดล่ะ พากันได้เลขไปละสองเฒ่า
น้องไหม
ไปได้ตัวใดมาเลขแหม ผู้อยู่บ้าน ได้ยินมาแต่ไสแน่
โอ้ย
เลขธูปแหม ได้ตัวใดเลขธูป
มัน อันน้อง
เลขน้องไป
งวดบางหนึ่งถืก
ใต้ธูปใต้เทียนได้ตัวใด
งวดที่สาม งวดที่สามได้อีพี
เออ
งวดก่อนนี่เพิ่นให้อัน ยังให้อัน ให้สามอัน 54 ได้ 354 ไปเอาที่สอง ได้ 436 นี่งวดสาม พี่น้อง กดไลค์กดแชร์เด้อ สิบอกให้ฟัง ได้ 185 เท่านี้ละ เพิ่นบูชามาแต่สนุดพุ้นเด้ ธูปนี่ ปู่ศรีสุโธให้สามธูปสามงวด แล้วก็สิไปขอซื้อมาอีก บูชามาอีก วันมื้ออื่นมื้อฮื้อล่ะ สิไปบูชาธูปมาอีก คันเพิ่นให้ทุกงวดทุกงวดก็สิเลี้ยงพาหวานเพิ่นทุกงวดทุกงวด ปรุงพาหวานสี่พาหมากสี่คำ อยู่โพนน้อยแหม โพนน้อยมีต้นคูน แล้วก็มีต้นอันงิ้วผาอันเป็นหนามแหม โพนน้อยน้อย เมียไปหายอดอ้อยเมียหลายแม่พี่ ไปกราบไหว้ให้ถืกเลขเด้อ ถืกมาตั้งแต่งวดอัน 79 มา เท่าปานนี้แล้ว
โอ้ ย จะแม่นเป็นจังบุญ
เออ เป็นจังบุญ อันได้อันให้เย้ยซื้องัวตัวหนึ่งแหม
ก็นั่นตัวเจ้าซื้องัวให้ข่อย
นั่นแหละ
บัดนี้เจ้าซื้อให้ข่อยนั่นเด้ อัน 36 นั่นเด้
เออ นั่นล่ะ บัดนี้อัน
63 นั่นเด้
เออ อันน้องได้ น้องก็อันสัญญากับหลวงตาอยู่วัดป่าคำส้นแหม ว่าสิไปทำซ่องอันประตูอันสเตนเลสอยู่อัน
โรงเรียน
วัดอัน เออ อยู่โรงเรียนโสภา วัดอันวิทยาบ้านปวก ธาตุโสภาน่ะแหม
โรงเรียน
เออ โรงเรียนบ้านปวก